ยินดีต้อนรับสู่ไทยกูรูเวฮิเคิลช่องทางที่ให้ข้อมูลรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึก ตั้งแต่รถเก๋งสวยงามไปจนถึงรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ทนทาน วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ MAZ หกห้าหนึ่งหก รถดัมพ์จากโรงงาน Minsk Automobile Plant ประเทศเบลารุส ที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับงานหนักในอุตสาหกรรมก่อสร้าง เหมืองแร่ และเกษตรกรรมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการขนส่ง หรือแค่สนใจรถขนาดใหญ่ รถคันนี้ผสมผสานวิศวกรรมที่แข็งแกร่งของเบลารุส เข้ากับฟีเจอร์ที่ใช้งานได้จริง จนเป็นที่โดดเด่นในกลุ่มรถบรรทุกหนัก มาดูกันทีละส่วนว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง MAZ หกห้าหนึ่งหก มาพร้อมฟีเจอร์เด่นที่ออกแบบมาเพื่องานหนักโดยเฉพาะ หัวใจหลักคือเครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลัง เช่น JaMZ ที่ให้กำลังประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยสิบสอง แรงม้า หรือคัมมิน สี่ร้อย แรงม้ารองรับมาตรฐานมลพิษ อี ยู อาร์ โอ สาม ถึง อี ยู อาร์ โอ ห้า ทำให้สะอาดแต่ยังแรงล้อแบบ แปดคูณสี่ สามารถบรรทุกได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ตันเหมาะกับการขนหินทราย หรือแร่บนเส้นทางขรุขระเกียร์ สิบสอง สปีดช่วยให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ไม่ว่าจะขึ้นเขาแคบหรือวิ่งบนทางหลวง ถังน้ำมัน สามร้อย ลิตรช่วยลดเวลาหยุดเติมระหว่างทางด้านความปลอดภัย มีเพลาและโครงสร้างที่แข็งแกร่งทนต่อสภาพสุดขั้ว พร้อมระบบเบรกขั้นสูงที่จัดการน้ำหนักหนักได้ดี ด้านดีไซน์ MAZ หกห้าหนึ่งหก เน้นฟังก์ชันและความทนทานแบบไม่เกรงใจความสวยงาม ตัวถังด้านนอกมีห้องโดยสารทรงเหลี่ยมสูง ช่วยให้ลุยพื้นขรุขระได้ดีรถดัมพ์มีรูปทรงยูหรือสี่เหลี่ยมทำจากเหล็กคุณภาพสูง ทนต่อการสึกกร่อนจากวัสดุหนักเพลาสี่ตัวช่วยกระจายน้ำหนักสม่ำเสมอ ลดการกดทับดินในงานนอกถนนความยาวประมาณ เก้าถึงสิบ เมตร บาลานซ์ระหว่างการบังคับเลี้ยวและความจุ ดีไซน์แอโรไดนามิกที่กระจังหน้าและกระจกช่วยลดแรงต้านลม เพิ่มประหยัดน้ำมันสีเขียวหรือเทาที่เห็นบ่อยสะท้อนสไตล์อุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง ภายในห้องโดยสาร MAZ หกห้าหนึ่งหก มุ่งเน้นความสะดวกสบายของคนขับสำหรับการทำงานยาวๆ โดยไม่ละเลยความใช้งานได้จริงพื้นที่กว้างขวางนั่งได้สองคนเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยลดอาการเมื่อยล้าในเส้นทางขรุขระ แผงหน้าปัดเรียบง่ายมีเกจวัดความเร็ว รอบเครื่องและน้ำมันแบบอนาล็อกมาพร้อมแอร์และระบบทำความร้อนที่ทนอุณหภูมิต่ำถึงลบสี่สิบองศาเซลเซียส มีช่องเก็บของเยอะสำหรับเครื่องมือและเอกสาร แม้จะไม่หรูหราแต่ฉนวนกันเสียงช่วยลดเสียงเครื่องยนต์ มีเตียงนอนเสริมได้สำหรับงานค้างคืน ทำให้ห้องโดยสารกลายเป็นมุมพักผ่อนขนาดย่อม ด้านสมรรถนะรถคันนี้ให้พลังที่คุ้มค่าผสานพลังกับการควบคุมที่มั่นคง เครื่องยนต์ หก สูบให้แรงบิด หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน นิวตันเมตร เร่งได้ดีแม้บรรทุกเต็มและขึ้นทางลาดชันได้ถึง สิบแปด องศาใช้น้ำมันเฉลี่ย สามสิบห้าถึงสี่สิบ ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งดีในระดับเดียวกันระบบกันสะเทือนดูดซับแรงกระแทกจากหลุมบ่อได้ดี ล้อ แปดคูณสี่ ให้การยึดเกาะดีในโคลนหรือหิมะ ความเร็วสูงสุดประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เน้นความเร็วแต่เน้นความทนทาน ซ่อมบำรุงน้อยและอะไหล่หาง่าย จุดขายที่ทำให้ MAZ หกห้าหนึ่งหก แตกต่าง คือราคาคุ้มค่าเมื่อเทียบกับแบรนด์ตะวันตก มีประวัติการใช้งานยาวนานตั้งแต่เปิดตัวในปี สองพันเจ็ด รับน้ำหนักหนักโดยไม่พังบ่อยปรับแต่งได้เช่นความจุดัม สิบหกถึงยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร ทนสภาพแวดล้อมสุดขั้วได้ดีทั้งหนาวจัดหรือฝุ่นเยอะ ในตลาดที่เลือกยากรถคันนี้เด่นด้วยความน่าเชื่อถือ ซ่อมง่ายและเพิ่มประสิทธิภาพให้งานหนักได้จริง ถ้าคุณหารถที่ทนทาน MAZ หกห้าหนึ่งหก น่าสนใจมากขอบคุณที่รับชมไทยกูรูเวฮิเคิลกดไลค์สมัครสมาชิกและคอมเมนต์ความคิดเห็นได้ไว้เจอกันคลิปหน้า